สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผมบ่าวเซกาพาเพลินนะครับผมก็จะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม มาเที่ยวชม วัด โศกช้างนะครับผมโศกช้างนะครับผม วัดโศกช้างนี้ก็จะอยู่เชื่อมต่อกันระหว่าง วัดผาน้ำหยาดนะครับผม ออกจากผาน้ำหยาดแล้วก็มาที่โศกช้างนะครับผมโศกช้างนี้เป็นสถานที่ที่ มีช้างมาบ่อยบ่อยครั้งนะครับผมเพราะช้างจะมากินเกลือที่นี่นะครับผม จะมากินเกลือที่นี่ญาติโยมหรือพระ ที่ท่านบวชท่านก็มีเมตตาก็เอา เกลือนะครับผมมาให้ช้าง กินนะครับผม มาให้ช้างกินณที่นี่นะครับผมคือวัด โศกช้างนะครับผมยังเป็นป่าเขาลำเนาไพรอยู่นะครับผม ยังห่างไกลความเจริญอยู่มากนะครับผม วัด โศกช้างนะครับผมโศกช้างนะครับผมอันนี้ อาจจะออกชื่อยากลำบากหน่อยนะครับผม อันนี้ก่อนที่เราจะ ขึ้นไปที่วัด โศกช้างนะครับผม ก็จะ ลำบากมากนะครับผม เราก็จะเห็น ประตูทางเข้าก็จะเป็น พระรูปพญานาคราชนะครับผมรูปพญานาคราช น่าเกรงขามมากนะครับผม อันนี้คือ ก่อนจะขึ้นไปนะครับผม เมื่อกี้นี่ผมก็ได้ พนมมือแล้วก็ สักการะบูชาสถานที่นะครับเราต้องเคารพสถานที่นะครับผมเพราะว่าเรามาอย่างนี้ ด้วยความที่ว่าเราต้อง ถ่ายคลิปนะครับผม ลงให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับ ดูรับชมครับ ที่ ใน วัด โศกช้างนะครับผมโศกช้างเรามาขึ้นไปด้วยกันนะครับผม อันนี้ก็ยังห่างไกลความเจริญมากนะครับผม แต่ก่อนที่ผมมาบวชเป็นพระนะครับผม นับให้หลังยี่สิบเอ็ดกว่าปีนะครับผม ผมก็ได้ธุดงค์สัญจรมาที่วัดผาน้ำหยาด แล้วก็ได้มาเที่ยวชม ที่วัด โศกช้างแห่งนี้นะครับผม ก็สถานที่แห่งนี้ยัง ยัง ยังเก่าแก่มากครับผมยังไม่ ยังไม่มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์หรือยังห่างไกลความเจริญอยู่มากนะครับผมสถานที่แห่งนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ไอ้ชาวบ้านก็จะ มาหาของป่านะครับผม อย่างมาหา ไอ้หน่อไม้นะครับผม หน่อไร่ หน่อสอดนะครับ หน่อไม้กระแสนนะครับถ้าเป็นคนอีสานนะครับผมคนอีสานจริงๆนะครับ จะรู้ว่า หน่อกระแสน จะมีความอร่อยมากนะครับผม จะอร่อยมาก หน่อไร่นะครับผม นี่เราก็เจอต้นไม้ใหญ่นะครับผม นี่คือบันไดที่ขึ้นไปนะครับ บันไดที่ขึ้นไปยัง ยังไม่มีการพัฒนา มากนะครับยังเหมือนเดิมเลยนะครับผม ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่ วัด โศกช้างนะครับผม สถานที่แห่งนี้ก็เป็น สถานที่ที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายรูปหลายองค์นะครับผม ที่มาสำเร็จคุณธรรมอันวิเศษ อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะว่า ในป่าเขาลำเนาไพรนะครับผม จะเป็นที่ ประพฤติ ปฏิบัติ นั่งเจริญสมาธิ กรรมฐาน นั่งวิปัสสนากรรมฐานนะครับผม เพื่อหาทางหลุดพ้น ให้ได้มรรคผลพระนิพพานนะครับผม อันนี้คือธรรมชาตินะครับผม โอ้เหมือนของปลอมเลยนะครับผม เออใบอะไรไม่รู้นะครับผม นี่ เหมือน เหมือนใบไม้พลาสติกเลยครับผม เนี่ยครับผม นี่คือความแปลกตาของ อ่าในป่านะครับผม ของในป่า อันนี้เรา ขึ้นมา สูงแล้วนะครับผม เราก็จะมองไปเห็นภูสิงห์นะครับผม มองไปเห็นภูสิงห์ ภูทอกนะครับผม ภูทอกหรือภูแจ่มจำรัด และก็ภูกิ่วนะครับผม ภูกิ่ว เรามาขึ้นไปต่อเลยนะครับผม นี่ยัง ยังเป็น สถานที่ ที่เก่าแล้วก็ ยังไม่ค่อยมีการพัฒนา มากเท่าไหร่นะครับผม แสดงว่า ไม่มี พระ หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะมาสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าที่นี่มันมีช้างเยอะนะครับผม มีช้างป่าเยอะนะครับผม บางทีอาจมาแล้วอาจจะ เจอช้างก็ได้นะครับผม ยังเป็นป่าทึบหนาเลยนะครับผม ยังเป็นป่าทึบหนาเลยนะครับ อันนี้ในบริเวณ ที่เรากำลังขึ้นมานะครับผม ไม่รู้ว่า ข้างบนจะ สูงเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ ไปดูกันนะครับผม อันนี้คือจะเป็นหิน หน้าผาหินนะครับ เราก็ มาดูสถานที่ที่ ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะครับผม ที่ไม่เคยเห็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังไม่เคยพบ ที่ยังไม่เคยเห็น ก็จะได้รู้จะได้เห็น กับผมในวันนี้นะครับผม อันนี้คือ วัด โศกช้างนะครับผม สถานที่ที่แห่งนี้ ก็มีช้างเยอะนะครับผม ช้างจะมาบ่อย ไม่รู้ว่าจะมีพระ อยู่กี่รูปนะครับ สถานที่แห่งนี้ เราก็ ขึ้นมาถึง จุด ตรงกลางแล้วนะครับผม วัด โศกช้างนะครับผม นี่ครับผม นี่คือ วัด โศกช้างนะครับผม นี่ครับ จะลางๆหน่อยนะครับผม นี่โอ้โห สวยมาก สวยมากเลยครับ โอ้โหเห็นหมดเลยนะครับผม โอ้โห สวยมากนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับผม นี่นะครับผม สวยมากนะครับผม สวยมากเลยนะครับ เราก็ มารับดู รับชม รูปวิวทิวทัศน์ ที่วัด โศกช้างนะครับผม เราก็จะเห็นภูทอกนะครับผม ภูทอก ภูทอกหรือ ภูกิ่ว หรือ ภูแจ่มจำรัดนะครับผม ที่ยาวๆทอดยาวไปนี้ก็คือ ภูสิงห์นะครับผม ภูสิงห์ ไอ้ตรงนี้จะไป จรดตรงที่บึงกาฬเลยนะครับผม เนี่ยครับผมภูสิงห์เนี่ย ต่อจากภูทอกนะครับผม สวยมากเลยนะครับผม อยากให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับผม มารับชม รับดู สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม เคยธุดงค์สัญจรมา มาพักเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมนะครับผม พักบำเพ็ญเพียรภาวนานะครับในป่าเขาลำเนาไพรแห่งนี้นะครับผม อันนี้ก็คือสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่บางทีอาจจะ มีช้างนะครับผม ช้างก็จะมาหากินเกลือนะครับ นี่คือหน้าผานะครับ หน้าผาที่สูงชัน ถ้าฟังดูดีๆแล้วก็จะ ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับผม เสียงน้ำตก เสียงน้ำตก ฟังดูนิดๆนะครับผม อุ้ยสวยงามมากนะครับผม สวยงามมาก นี่คือ บึงกาฬนะครับผม เมืองบึงกาฬนะครับผม สถานที่แห่งนี้คือเมืองบึงกาฬ ยังมีสถานที่ ที่คนยังไม่รู้จัก เยอะนะครับผมสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และก็ มีความโดดเด่นนะครับผม รู้สึกว่าจะไม่มี จะไม่มีพระอยู่เลยนะครับ จะเงียบ สงบมากนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เดิน ไปดูสถานที่ ข้างในว่า จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พักอยู่ไหมนะครับผม เราก็ได้ขึ้นมาแล้วเราก็จะ ขึ้นไปเดินเดินดูนะครับว่า มีสถานที่ แห่งนี้ จะมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์พักอาศัยอยู่ไหมนะครับผม เงียบสงัดมากเลยนะครับผม สงสัยคงไม่มีพระอยู่นะครับผม คงไม่มีพระประจำอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ มีแต่ป่าเขาลำเนาไพรนะครับผม ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับผม เพราะว่า ห่างไกลความเจริญมากนะครับผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะไม่ค่อย ได้มานะครับผม ผมรู้สึกว่าจะกลายเป็นวัดล้างไปแล้วนะครับผม สถานที่แห่งนี้นะครับผม ไม่มี พระอยู่เลยนะครับผม หรือไม่มี พระสัญจรธุดงค์ผ่านมาเลยนะครับผม รู้สึกว่าจะกลายเป็นวัดล้างไปแล้วนะครับ เราก็จะ มาดูแค่ ชมแค่ภาพวิวทิวทัศน์นะครับผม ที่สถานที่แห่งนี้นะครับผม เพราะว่ามันมีช้างแล้วก็ยังห่างไกลความเจริญมาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เลยไม่ อ่า ไม่ มานะครับผม เพราะห่างไกลกันมากนะครับผม